คำนี้
เพลงอะไร
เออมาคำแรกนะครับคำว่าแค่
แค่
แค่อะไรแค่อะไร
แค่อยาก
รู้ว่าตัวเองเป็นใคร
เป็นใคร
คำที่สองถูกครับแค่อยาก
รู้ว่า
ที่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักคิดไหมเธอยังคิดถึงเธอ
อยากได้ให้เธออยู่ใจถ้าเธอถ้าเธอถ้าเธอไม่คิด
ข้างข้าวกินกล้วยเปล่า จะเดินไปไหนเอ้าเขากล้องก่อนไม่ใช่ไม่ถูก
ถูกไม่ถูก
อ่ะคำที่สามนะจะ
แค่อยากจะ
อืม
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมี
มีฝนตกไหม
ไหมมันต้อง
เพลงนี้เราเล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอจะเอามาร้องอีกเหรอ
แต่ แต่มันต้องเป็นทางนี้แล้วไง
อ๋อ
มันขนาดนี้แล้วอะ
อ่ะยังไม่ถูกยังยังไม่ถูกยังไม่ถูกคำที่สี่นะขอ
แค่อยากจะขอ
อยากจะขอเก็บไว้ที่เก่าและไม่บอกใครให้มันเป็นเรื่องราว
ของเดอะทอย
ของ
ของเดอะทอย
ชื่อเพลงว่า
ทิ้งอะไรไม่รู้อะ
ทิ้งแต่เก็บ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 
ถูกต้อ งเออ
ใครรู้บ้างคอมเมนต์ครั
เออ
บ